อชตะเค ธานิเถโร ไมหังภาโลอะหัมปิ เถรัสสะ ภาโล อชตะเค ธานิเถโร ไมหังภาโล อะหัมปิ เถรัสสะภาโล
เธอได้เข้ามาขอนิสัยขออยู่ด้วยและขอให้เราเป็นพระอุปัชฌาย์ อุปัชฌายะแปลว่าผู้เพ่งดูโดยตระหนัก คือเพ่งพินิจพิจารณาดูความสมควรหรือไม่สมควร โดยหน้าที่ก็คือเป็นผู้รับรองเธอนำเข้าสู่หมู่สงฆ์ เราพิจารณาเห็นสมควรแล้วจึงได้รับว่าปฏิรูปังแปลว่าสมควรโอปายิกังชอบด้วยอุบาย ปาสาทิเกนะสัมปาทิหิขอเธอจงยังความปฏิบัติให้ถึงพร้อมด้วยอาการที่น่าเลื่อมใสเถิด เธอได้กล่าวรับคำเป็นภาระของกันและกันมีคำว่าอัจฉตะเคธานิเถโรเป็นต้น แปลว่าตั้งแต่วันนี้ต้นเป็นต้นไปพระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็เป็นภาระของพระเถระคือต่างฝ่ายต่างเอาภาระธุระของกันและกัน มีน้ำจิตสนิทสนมต่อกันประดุจบิดากับบุตรฉะนั้น ในโอกาสต่อไปนี้สงฆ์จะได้ยกเธอขึ้นเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ในการอุปสมบทนั้นจะต้องสวดกรรมวาจาเป็นภาษามคธ เพราะฉะนั้นฉันจะได้ให้ชื่อเธอเป็นภาษามคธว่า วรปัญโย เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไร เธอจงตอบว่าอหังพันเตวรปัญโยนามะดังนี้
อะหัง ภันเต อามะ ภันเต
ส่วนอุปชายะคือฉันมีนามฉายาว่าปิยวาจโก เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่าโกนามเตอุปชาโยอุปชายะของเธอชื่ออะไร เธอจงตอบว่าอุปชาโยเมพันเตอายสมาปิยวาจโกนามะดังนี้
อามะ ภันเต
เอามาใกล้ๆเอาบาตรไปด้วยต่อไปจะได้บอกบาตรและไตรจีวรให้เธอรู้ว่านี้บาตรนี้ผ้าสังคตินี้ผ้าอุตราสงนี้ผ้าอันตรวาสกของเธอ เพื่อจำไว้ใช้ในกิจอธิษฐานขอเธอจงรับเรียนตามที่บอก ปัทมังอุปชังคาหาเปตโพอุปชังคาหาเปตวาปัตตะจีวรังอาจิกิตพันเตหิทางอุปสัมปทายะปุริมกิจังภควตาวุตังตันธานิมยเตอุปชาเยนะสตาตถาจิกเนนะอนุกาตพังโหติตันเตสกจังโสตพังอายันเตปัตโต
อามะ ภันเต
อะยังสังคาติ
อามะ ภันเต
อายังอุตราสังโฆ
อามะ ภันเต
อายังอันตรวาสโก
อามะ ภันเต
คัจฉะอมุมหิโอกาเสติถาหิ
อามะ
บาตร คนบาตร บาตรให้ดี มัดบาตรให้ดีก่อน มัดบาตรมันจะหลุด บาตร